วันนี้ก็จะพามาชม ทำ Power Box นะครับ ใช้กล่องของนี่นะ ยี่ห้อนี้ครับ แบตเจล ขนาด 55 แอมป์เนาะก็เดี๋ยว ต้องเจาะวางตำแหน่ง mark ตามรูปภาพนะครับ แล้วก็ ต้องไปเจาะด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ก็สำหรับไดอะแกรมนะครับ ผมอธิบายเร็วๆแล้วกันนะ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ต่อผ่านชุดฟิวส์นะครับ ตรงนี้นะครับ มีฟิวส์คั่นกลางไว้ 15 แอมป์นะครับ แล้วแต่ใครจะใช้ขนาดไหนนะ แล้วผมเลือกใช้ 15 แอมป์นะครับ โดยประมาณ 10 แอมป์ 15 แอมป์โดยประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปหาสวิตช์ที่เป็นชุดควบคุมไฟ DC หลัก ตรงนี้นะครับ เส้นสีแดงทึบๆเนี่ยคือ ไฟบวกแช่นะครับ ก็คือต่อตรงไว้ง่าย ต่อตรงมา standby ไว้ที่สวิตช์นะครับ อย่าง2ตัวนี้เป็น main ของผมนะครับ เป็นสวิตช์ใช้งาน AC ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นสวิตช์ใช้งานตัว DC นะครับ หลังจากที่เรา เปิดสวิตช์นะครับ ก็ไฟก็จะวิ่งมาตามเส้นปะนะครับ ไฟก็จะครบวงจรไปหาอุปกรณ์ outlet ต่างๆ ที่จุดบุหรี่นะครับ ชุดชาร์จ 2.0 นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ แล้วก็มาที่แจ็ค DC นะครับ แล้วโดยที่เมื่อเปิดสวิตช์ main ปุ๊บ ตัวมอนิเตอร์ตัวแสดงสถานะแบตเตอรี่ก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็จะใช้ชุดนี้ได้ DC ทั้งหมดนะครับ ไฟ DC ทำงานอะไรอีก ก็จะไปชุดเมื่อเราเปิด สวิตช์ปุ๊บ จะกลายเป็นไฟ ว่าง่ายก็จะเป็นไฟ main วิ่งมาที่สวิตช์2ตัวด้านบนนะครับ2ตัวด้านบนนี้ นะครับ โดยสวิตช์2ตัวด้านบนนี้นะครับ ก็จะไปเปิดสั่งเปิดแจ็ค DC ด้านบน มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เปิดแจ็ค DC ด้านบนนะครับ ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ สวิตช์เปิดพัดลมระบายอากาศ เมื่อเปิดสวิตช์ main ตัวนี้ก็เมื่อทำการเปิดสวิตช์มันก็จะวิ่งมาครับ เปิดพัดลมได้ โดยขาลบของพัดลมก็ต่อกับไฟลบที่ออกไปหาอุปกรณ์ต่างๆอยู่แล้วนะครับ พัดลมก็จะติดก็ระบายอากาศมา โดยปิดเปิดได้นะครับ บริเวณนี้นะครับ สำหรับชุด DC ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยมี อุปกรณ์ตัวหลักก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว main นะครับ เป็นไฟ control จากจุดเดียวก็คือเปิดเป็น power หลักของไฟ DC นะครับ โอเค มาดูภาค AC นะครับ ภาค AC ก็คือตัวนี้ AC คือตัวนี้ AC นะครับ เมื่อไฟแช่ก็จะต่อมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ ไฟ AC ตรงนี้นะครับ ไฟ DC จะวิ่งผ่าน inline circuit breaker แล้วนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัว inverter 500 วัตต์นะครับ inverter ผมจะทำการต่อตรงนะครับ ต่อตรงสวิตช์ก็คือบริเวณนี้นะครับ ไม่เปิดจากตรงนี้นะครับ เปิดจากตรงนี้แทนนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้จากตรงนี้แทน เปิดเสร็จปุ๊บไฟจะเข้าตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับ พอทำงานเสร็จ ไฟก็จะเข้าอินเวอร์เตอร์ทำงานเสร็จไฟ 220 ก็จะใช้งานได้นะครับ โดยที่นะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ออกไปหา outlet ตัว AC 220 โวลต์ตรงนี้ แล้วก็มิเตอร์ตรงนี้นะครับ ตัวแสดงสถานะของไฟ 220 นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีชุดพัดลมที่ผมต่อมาไว้ข้างกล่องนะครับ โดยประมาณนี้นะ โดยที่ ภาพรวมของไฟ AC เนี่ยผมอาจจะมีปลั๊กเดียวนะครับ อาจจะต้องใช้ปลั๊กสามตาเพิ่มถ้ากรณีใช้ชาร์จมือถือ ที่ไม่ใช่มาใช้จากตัว outlet ที่เป็นชุดชาร์จ 2.0 ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นชุดชาร์จนะครับ ชุดชาร์จตัว binding post ผมต่อบวกลบมาที่ขั้วแบตเลยไว้ด้านบนกล่องนะครับ แล้วก็มี XT60 นะครับ อยู่ตรงด้านหน้าเช่นเดียวกัน คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับไดอะแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกัน ไดอะแกรมในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ตัวกล่องนะครับ ผมก็เริ่มทำการเจาะ วางตำแหน่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะวิธีการเจาะก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้เป็นหัวดอก JD ตรงนี้เป็นคัตเตอร์ธรรมดากรีดนะครับ ก็วางตำแหน่งตามที่เราต้องการเนาะส่วนนี้ผมจะเป็นไฟ AC นะครับ ส่วนนี้จะเป็น DC นะครับ ด้านนี้จะเป็น DC ตรงนี้เป็น DC 2.1 นะครับ ตรงนี้เป็นฟิวส์นะครับ ตรงนี้มิเตอร์ของ DC นะครับ ตรงนี้มิเตอร์ของ AC ปลั๊ก AC นะครับ ตรงนี้เป็น main switch จะอยู่ 2 ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ตัวหนึ่งผมไว้ จะ control ตัว 2.1 ตรงนี้นะครับ อีกตัวจะไว้ control เรื่องระบายอากาศภายในกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็น binding post นะครับ ก็เอาไว้ชาร์จ โซลาร์เซลล์หรือว่าคีบชาร์จนะครับ ที่คีบก็ได้นะครับ แล้วก็มี XT60 ตรงนี้เพื่อที่เอาไว้ชาร์จจากโซลาร์เซลล์ได้เช่นเดียวกันเนาะ โดยประมาณเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำการ ประกอบ ตัว ตำแหน่งต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุด DC เนี่ย ก็จะ ประกอบก่อนเลยนะครับ ชุด AC เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ หลักๆก็คือตามไดอะแกรมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ด้านใน ก็จะประมาณนี้นะด้านในครับ ข้อดีของกล่อง นี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะ วัสดุเขาดีนะครับ ขั้นตอนการประกอบเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้ก็ประกอบไอ้ชุด ไอ้ตัว outlet ต่างๆนะครับ ตัวสวิตช์ต่างๆเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูการ wiring สายไฟต่อไปด้านในเนาะ
แล้วก็ด้านในโอเคครับ ผมอาจจะ wiring สายไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ใหม่ๆจะใช้หางปลางอแต่ว่าเข้ายากนะครับ ก็เลยใช้บัดกรีแทนประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะทำภาค AC ต่อนะครับ ภาค AC ก็นี่ครับ
จากตัว ไอ้อินเวอร์เตอร์นะครับที่อยู่ในกล่องผมแกะออกมาหมดแล้ว ครับย่อยออกมาเป็นตัวแผง ภาค AC นะครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลย MOSFET ตั้งๆกันอยู่นี้ครับ เดี๋ยวคงจะนำไปประกอบในนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าแบตตัวนี้ นะครับผม 55 แอมป์โดยประมาณ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
หลังจากที่ ทดสอบ อุปกรณ์ตอนที่เราทำ wiring สายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ผม wiring หมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันใช้ระยะเวลานะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะ แต่เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผม wiring เสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วก็ จริงๆ ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้ว แต่ขาดบางอย่างไปเท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยบอกทีหลัง โอเค ลักษณะของกล่องตัว power box ของผมก็เป็นกล่องนี่นะครับ ยี่ห้อนี้หาซื้อได้ที่ร้าน ตามชื่อเขาเลยนะครับ ในแพลตฟอร์มช้อปปิ้งทั่วไปนะครับ ก็เป็นกล่องทรงกระสุนนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะ ด้านข้างผมติดพัดลมนะครับ ระบายอากาศด้านในด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีพัดลมของ ระบบไฟ 220 อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ คอยระบายอากาศนะครับ ลักษณะของพัดลม ระบายอากาศก็จริงๆผมมี ตัว เทิร์นอากาศอยู่ด้วยนะ บริเวณนี้นะครับ ตัวที่ดูดอากาศเข้า ปุ๊บก็จะเห็นรูบริเวณนี้นะครับ นี่ครับรูบริเวณนี้ผมมีตะแกรงนะครับ ก็จะมี ตะแกรงไว้กัน จิ้งจกอะไรประมาณนี้เนาะโอเค เดี๋ยวไปดู wiring สายด้านในกัน ไฟทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่เคยแจ้งไปนะครับว่า ชุดนี้ นี่นะครับเป็นไฟ DC นะครับมิเตอร์ DC แจ็ค DC 2.1 นะครับ แล้วก็เป็น ที่จุดบุหรี่นะครับ12 โวลต์นะครับแล้วก็ตรงนี้ USB นะครับ4ช่อง 2.1 แอมป์ ก็เพียงพอนะครับ Main Power Switch อยู่ที่นี่นะครับ ซ่อนไว้ลงบริเวณตรงนี้นะครับสีเขียวนะครับ ตรงนี้เป็น Main Switch ของชุด AC จะเป็นตรงนี้ AC อันนี้มิเตอร์ AC นะครับมีฟิวส์นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก 220 ออกตรงนี้รูเดียวนะครับถ้าจะใช้มากกว่านั้นคือ ก็อาจจะต้องใช้ปลั๊กสามตาเพิ่มนะครับก็จะใช้ main ตัวนี้ control นะครับ ตัวนี้เป็น เปิดพัดลม ด้านข้างนะครับ คือตัวนี้ พัดลมด้านข้างคือตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมใช้สวิตช์ตรงนี้ control นะครับเปิดปิดได้แล้วแต่นะครับเสียงก็ ดังเบากว่าไอ้ตัวนี้นะตัวนี้ดังมาก โอเคตัวนี้เป็นปิดเปิด DC แจ็ค 2.5 ตรงนี้นะครับ กรณีที่เราเสียบสายแจ็ค DC หลอดไฟอะไรไว้อย่างเงี้ยครับแล้วมันอยู่ที่สูงหรือเราขี้เกียจปิดสวิตช์ที่ตรงขั้วหลอดอะไรเงี้ยครับเราก็ปิดตรงนี้ได้นะ ก็ ทำไว้ให้ออกแบบไว้เพื่อความสะดวกตรงนั้นนะครับ ระบบการชาร์จนะครับตรงนี้ binding post นะครับ บวกลบแล้วก็ผมต่อ XT 60E นะครับ ไว้ที่นี่ ก็อาจจะชาร์จโซลาร์เซลล์ได้นะครับเพราะว่าผมมีระบบ off grid อยู่ที่บ้านด้วยเนาะผมอาจจะต่อสายออกมาชาร์จด้วยระบบโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่คีบชาร์จปกติเลยนะครับ ชุด wiring สายนะครับ wiring ผมอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เพราะว่าใช้ผมสั่งสายไฟเส้นใหญ่เกินไปนะครับ ก็เลยอาจจะดูรกๆไปนิดนึงนะครับ ชุดนี้เป็นชุด DC นะครับแจ็ค DC 2.1 มิลนะอยู่ตรงนี้ ชุดนี้นะครับ โดยมีมิเตอร์ตัวนี้เราต้องร้อยชุดนี้นะครับเข้ามา control ที่สวิตช์ main ตัวนี้นะครับ สวิตช์ main ตรงนี้ก็จะมี ขาที่เป็น standby เนี่ยผมจะต่อเป็นไฟบวกนะครับตรงนี้จะเป็นขา standby นะครับ ชุดนี้ตรงนี้นะครับขา standby ก็คือไฟบวกมารอไว้นะครับเส้นนี้นะครับก็ ออกไปรออยู่ด้านขวามือนะครับไฟลบ สีดำก็จะไปรออยู่ที่แบตเช่นเดียวกันนะครับลากไปรอไว้ที่แบตเช่นเดียวกันนะครับเป็นไฟ DC สวิตช์2ตัวนี้จะทำงานได้นะครับผม ไอตัว
สายที่เป็น ไฟ main ของ ชุดนี้ที่จะรอได้ก็ต้องเปิดสวิตช์ main ตัวนี้ก่อนนะครับก็ผมมาต่อไว้รออยู่ตรงนี้ถ้าเปิดสวิตช์นี้ไฟจะมารอแล้วค่อยสั่งให้ action พัดลมหรือ action หลอดไฟแจ็ค DC ประมาณนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น action นะครับก็คือ step ที่ ไฟจะทำงานนะครับตรงนี้เป็นไฟรอไฟ standby ต้องเปิด main power ของ DC ก่อนนะครับชุดนี้เป็น AC นะครับดึงตัวสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์500 วัตต์เป็น Modify Sine Wave นะครับ ไม่ใช่ Pure Sine Wave นะครับ มัน Modify Sine Wave ก็คือเป็น ลักษณะไฟ คลื่นเป็นคลื่นแบบสี่เหลี่ยมนะครับคลื่นแบบมีรอยหยักนะครับ จะไม่เหมาะกับการใช้งานพวกอุปกรณ์ที่มีมอเตอร์นะครับ ส่วนไฟที่เป็น AC ที่ได้จาก Modify Sine Wave เนี่ยก็จะใช้ได้กับไฟบ้านทั่วไปนะครับยกเว้นอะไรที่เป็นมอเตอร์อย่างเช่นพัดลมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเสียงฮัมนะครับ ก็จะไม่เหมาะสักเท่าไหร่เนาะวิธีการก็คือเอาไฟ DC มารอเพราะว่าจุดที่จะ action ตัวไฟ AC เนี่ยมันจะต้องมีใช้ไฟ 12 โวลต์เช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวผมอธิบายอีกที โอเคนะครับเป็นภาค DC ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดชาร์จนะครับก็ลากสายไป ผมใช้สายไฟเส้นใหญ่นะมันเลยดูรกๆไปนิดนึงนะแต่ว่า ปัจจุบันก็ใช้งานได้แล้วตรงนี้เป็นมิเตอร์ AC นะครับ มิเตอร์ AC ผมก็ลากสายเป็นสาย วัดนะครับด้วยกระแสมันใช้งานไม่เยอะผมว่ามาจับที่ขาอยู่บริเวณนี้ ขา ลายกับ neutral ตรงปลั๊กสวิตช์เลยนะครับเพื่อไว้มอนิเตอร์ตัวกระแสไฟนะครับโดยที่สวิตช์ AC 220นะครับก็จะวิ่งมานี่ครับมาผ่านฟิวส์อยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งไปเข้า ตัวบอร์ด อินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกที สำหรับภายในกล่องไอตัวชุดไฟนะครับเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่ครับเป็นแผงชุด control ตัวไฟ 220 นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นแผง control ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดสายไฟที่ลากมาก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับขา Active ไฟบวกจะอยู่ตรงนี้นะครับโดยที่ ขา Active ไฟบวกของตัว อินเวอร์เตอร์เนี่ย ผมจะผ่าน เขาเรียกว่า inline circuit breaker ขนาด 40 แอมป์นะครับอยู่บริเวณนี้นะผมต่อสายยังไม่ได้ตัดเลยนะครับเดี๋ยวไว้จัดสายอีกทีนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ไปที่ไหนนะครับอีกด้านหนึ่งก็ไปที่ขา Action Switch นะครับ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับ ไป Action Switch ก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ด้านบนที่บอกไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวสวิตช์ไฟตัวนี้เดิมทีต้องปิดเปิดสวิตช์นะครับ ผมต่อตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ไป Action Switch ผ่าน Inline Circuit Breaker ตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเมื่อไฟเข้านะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ ตลอดเวลาก็จะมี temperature ของไอตัว inverter เป็นตัวควบคุมนะครับ ไฟบวกเนี่ยก็จะมา 2 เส้นนะครับ ที่เราจะต้องต่อเข้ากับแบตนะครับ สีแดงของเส้นเป็นชุดชาร์จชุดหนึ่งนะครับ ชุดชาร์จ 1 เส้น แล้วก็ชุด ไฟ DC ที่ออกไปหาพวก outlet นั่นแหละครับ ที่เป็น main control นะครับ ประมาณนี้นะ นี่เป็นไฟลบนะครับ ชุดของไฟลบก็จะมีของชุด DC standby ไฟชาร์จ แล้วก็ ของ อินเวอร์เตอร์นะครับ3เส้นนะครับ สายดำๆเล็กๆนี่คือสายพัดลมนะ สายลบพัดลมนะครับ ที่ต่อมาด้านข้างนะครับ ที่ต่อมาด้านข้างบริเวณนี้นะครับ ตะแกรงด้านในผมก็ติดตรงนี้นะครับ ภาพรวมมันคือประมาณนี้เนาะอาจจะ ทำแบบเร็วๆนะครับ ไม่ได้ จัดให้สวยงามมากมายนะครับ
สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ผมใช้แบตเจลที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ แบตเจลของผม
เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้งานเป็น off grid อยู่แล้วนะครับ ผมก็ว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับ เป็น ตัว off grid นะครับ แต่ด้วยขนาดมันอาจจะทำไมผมถึงใช้กล่องใหญ่ทรงกระสุนก็ด้วยเนื่องจากว่าแบตผมมีอยู่แล้วเนาะ ขนาดที่ใช้นะครับ ผมให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ยี่ห้อ ตามนี้นะครับ ขนาด 55 แอมป์นะครับ Deep Circle นะครับ เป็นของเยอรมันนะเหมือนว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ในภาคของธุรกิจที่เขาทำระบบโซลาร์เซลล์เขาก็ใช้กันเยอะนะครับ ข้อเสียของมันคือแบตประมาณนี้มันสู้แบตพวกลิเธียมไม่ได้นะครับ มันลิเธียมมันจะค่อนข้างจะ ขนาดจะเล็กหน่อย แต่ก็ขึ้นจำนวนแอมป์นะครับ ยิ่งแอมป์เยอะก็ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ 55 แอมป์นะครับ ใช้งานแคมปิ้ง1คืนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหลือๆสบายๆนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จมือถือ รวมถึงเปิดพัดลม DC ขนาดไม่เกินสัก 30 วัตต์ 40 วัตต์เนี่ยได้ทั้งคืน สักตัวหนึ่งเนี่ยใช้งานได้นะครับ แต่ใช้แอร์ไม่ได้นะ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูแล้วกันเนาะใครจะซื้อเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ขนาดอยู่ที่ 26 เซนโดยประมาณนะครับ ความยาว ความกว้างก็ประมาณ 16 เซนนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ ความสูงอยู่ที่ 16 เซนโดยประมาณ ข้อเสียของมันก็คือ น้ำหนักนะครับ มันมีน้ำหนักอยู่พอประมาณนะครับ ทั้งกล่องประกอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะว่า น้ำหนักมันเท่าไหร่ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยตัวฟิวส์สำหรับขาที่เป็น ควบคุมหรือว่าป้องกันตัวที่เป็น DC ชุด outlet เนี่ยจะยังไม่มีเนาะเนื่องจากว่าผมซื้อมาผิดนะ ไอตัวฟิวส์ที่เป็นหลอดแก้วแบบนี้ครับมันเล็กนะครับสายไฟมันเล็กมาก ชุดที่ผมใช้มันเทียบกันไม่ได้นะมันเล็กเล็กมากครับเนี่ยครับ ก็เลยอาจจะซื้อเป็นฟิวส์ tap มานะครับ แบบซ็อกเก็ตแล้วก็ค่อยมาติดตั้งในภายหลังนะครับ ตัวนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้งานนะแต่อาจจะเก็บไว้เอาไว้ทำ DIY เรื่องอื่นเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่แบตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม เอาแบตประกอบให้ดู สำหรับยึดแบตเนี่ยผมใช้ตัวตีตุ๊กแกนะครับเป็นตัวยึด
จัดตำแหน่งให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะสาย space ของชุดที่ control ไฟ AC ก็จะมี space นิดหน่อยนะครับ ให้พัดลมได้ทำงานนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะมีรูตรงนี้ที่เจาะไว้ให้ดูดอากาศเข้ากรณีที่อากาศไหลเวียนนะครับ ก็จะเข้าบริเวณนี้ พัดลม2ตัวนี้ก็จะช่วยกันทำงานดูดอากาศร้อนข้างในออกไปนะครับ โอเคครับก็ ผมใส่ขั้วแบตเรียบร้อยและหางปลาสำหรับขั้วแบตเนี่ยพอดีผมแนะนำนะครับ มันควรจะเป็นหางปลาวงกลมนะ ผมใช้เป็นตัวหนีบนะครับเป็นขาก้ามปูธรรมดานี่แหละครับ เพราะว่าหาไม่ได้เนาะเอาใช้เท่าที่มีเดี๋ยวคงในอนาคตอาจจะ เปลี่ยนเป็นแบบ วงกลมนะ ก็ชุดนี้เป็น inline circuit นะครับผมก็จัดเรียงใหม่ให้มันอยู่ด้านข้างนะครับให้มัน เรียบร้อยนิดนึงประมาณนี้นะอาจจะรกๆไปหน่อยนะครับแต่ก็ใช้งานได้เดี๋ยวเราไปดู ทดสอบเปิดทดสอบการทำงานกัน ครับเดี๋ยวเรามา test ทดสอบ หลังจากประกอบแบตแล้ว ก่อนอื่นก็จะเปิด DC นะครับทดสอบชุด DC ก็จะติดนะครับ มิเตอร์จะแสดงนะครับ ส่วนมิเตอร์ตรงนี้ต้องตั้งค่านะครับแต่ผมยังไม่ได้ตั้งค่านะแต่ผมให้ดูก่อนว่ามันก็เช็คแบบ auto ก็จะเป็น 12 โวลต์นะครับเปอร์เซ็นต์แบตนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ เป็น outlet จุดบุหรี่นะครับเป็น USB นะครับ USB เดี๋ยวเรามา test USB นะครับว่าใช้งานได้ไหม ด้วยหลอดไฟแล้วกันนะครับ
นี่ครับไฟ ติดนะครับ ไฟติดก็แสดงว่าชาร์จโทรศัพท์ได้แหละ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ นี่นะฮะ4ช่องนะ USB 5 โวลต์นะครับก็ติดทุกช่องนะครับโอเคเยี่ยมเลย เครื่องดูดฝุ่น ในรถนะครับผมไว้ดูดฝุ่นในรถเนาะ ก็จะเป็นที่ปลั๊กจุดบุหรี่อย่างนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดู เปิดติดนะครับ นี่ครับเปิดติดนะครับ แต่ดึงไฟมากนะครับ เปิดติดนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์แบตตรงนี้จะดูดมากโอเค ปลั๊กก็ใช้งานได้นะครับ แจ็ค 2.1 นะครับผมเสียบ นี่นะครับ 2.1 มี สวิตช์ไว้อีกอันนี่ครับ ปิดได้นะครับ กรณีที่เราหลอดไฟไปแขวนไว้แล้วหลอดไฟสูง การที่เราจะปิดตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากเนาะ ผมเลยทำสวิตช์ไว้ตรงนี้เราเสียบไว้ได้แต่เราก็อยากจะปิดเสียบสายค้างไว้ที่ตัว power box ของเราแล้วก็ปิด เดี๋ยวดูรูนี้บ้าง นี่ครับติดเหมือนกันนะครับใช้ได้นะครับผมก็กะไว้แค่เต็นท์หลักนะครับแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่เราจะใช้แค่2หลอดแล้วก็เราอาจจะมี ไฟ ที่เป็นแบบน string light เราก็จะใช้ USB นะครับตรงนี้หรือจะมีตะเกียงเจ้าพายุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้อง มาใช้ไฟ power box นะครับ power box เอาไว้ชาร์จมือถือด้วยระบบไฟ 220 ก็ได้นะครับ โอเคผมขอปิด เดี๋ยวไปทดสอบ AC กัน เมื่อเราเปิด AC นะครับไฟ AC เนี่ยมันจะมีพัดลมตัวที่เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ผมต่อไว้กับตัว ซ็อกเก็ตของตัวอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับมันก็จะดังนะครับพัดลมมันค่อนข้างจะดังนะ ผมว่าพัดลมมันไม่ค่อยดีอ่ะอาจจะต้องเปลี่ยนพัดลมในโอกาสหน้านะครับ ไฟ status ก็จะขึ้นว่า200เนี่ยครับ220 230 โวลต์ตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟออกมานะครับ เทปผมจะใช้อุปกรณ์หลอดไฟนะผมไม่ได้ test ด้วยพัดลมหรืออะไรมันเดี๋ยวมอเตอร์มันพังนะครับนี่ครับ หลอดไฟนะครับติดนะครับ ไฟ200นะครับ หลอดไฟนี่ประมาณ50วัตต์นะครับก็กินไฟน่าดูเหมือนกันแต่ว่าใช้ ระยะเวลา 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยสบายมากแต่ผมจริงๆไม่ได้ใช้หลอดนี้นะแต่หลอดนี้เอาไว้ใช้ที่บ้านนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู
การชาร์จไฟเนาะชาร์จระบบ 12 โวลต์นะครับ ผมก็จะใช้เครื่องชาร์จที่มีอยู่แล้วนะของ Fox Sure นะครับ ของดีราคาถูกที่ใช้ติดบ้านอยู่แล้วนะครับ หลายปีแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้ว เปิด binding post นะครับขั้วบวกขั้วลบ ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็หนีบขั้วลบนะครับขั้วลบก่อน หลังจากนั้นก็ หนีบขั้วบวกนะครับ ตัว Foxsure ก็จะแจ้งสถานะแบตนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แบตเมื่อกี้อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ เราก็จะทดสอบการชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติทุกอย่างนะ เราไม่ต้องเซตอะไรนะครับ แต่มีชาร์จแบบ repair ด้วยนะ ชาร์จแบบค่อยๆบรรจุ พวกซ่อมแซมแบตนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นี่ครับ ชาร์จได้นะครับ ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเรียบร้อยอยู่กำลังชาร์จอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวแบตก็จะเช็คว่าแรงดันที่ตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ชาร์จที่กระแสชาร์จอยู่ที่ 4.9 แอมป์ถึง 5.1 แอมป์นะครับ ก็เหลือแค่ตัวนี้นะครับที่เป็น XT60 ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าเป็น XT60 ตัวเมียอีกทีอยู่ใหม่นะครับสำหรับสาย off grid นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่อยากทำ Power Box ใช้เองนะครับสำหรับจริงๆอาจจะไม่ต้อง ยุ่งยากวุ่นวายอาจเหมือนผมก็ได้นะ แต่ว่าทำอะไรแล้วก็อยากจะทำให้มันดีครับ ใช้งานได้นานๆอะไรประมาณนี้เนาะ ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแบตเป็นแบบลิเธียม ก็จะเพิ่มความจุได้อีกประมาณ 100 แอมป์นะครับ ด้วย sizing กล่องเนี่ยจะสามารถ บรรจุได้ถึง 100 แอมป์นะครับ กล่องก็ค่อนข้างจะคงทนแข็งแรงอยู่ วัสดุเขาของเขาดีนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ ผม เขินจังไม่อยากบอก จริงๆผม วัดตำแหน่งเนี่ย เป๊ะเลยนะครับสำหรับการเจาะเนี่ย แต่พอดีตอนลงดอกสว่านจริงๆแล้วเนี่ย มันผิดตำแหน่งไปหมดเลยนะครับ ด้านในมันมีแกนนะครับ เป็นแกน เสร็จแล้วพอเราลงดอกสว่านไปเนี่ย ดอกสว่านมันเอียงนะครับ มันก็เลยทำให้ outlet เนี่ยติดตั้งเอียงๆแบบนี้นะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็ใช้งานได้ครับ ไม่มีผล ต่อการใช้งานเนาะ อาจจะเรื่องความสวยงามอย่างเดียว อย่าไปสนใจนะครับ ตรงนี้ ในอนาคตอาจจะเพิ่มอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อาจจะ
มาตั้งค่าตัวมิเตอร์ DC ให้ดูหรือ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอาจจะสอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมสะดวกแล้วเดี๋ยวผมเข้ามาตอบนะครับอะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบอย่างต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับผมเป็นพ่อบ้านนะครับก็อย่างที่สำหรับผู้ติดตามทุกคนหรือผู้รับชมทุกคน ที่คอยสนับสนุนคลิปของผมก็คือผมเป็นพ่อบ้านนะครับ ก็ทำงานประจำปกติแต่ว่าชอบการ DIY นะครับ ก็ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทำเองเกือบทุกอย่างนะครับ อะไรทำได้ก็ทำเองนะครับชอบนะครับ ใช้เวลาอยู่กับเครื่องมือ เพราะฉะนั้นอย่างคลิปนี้นะครับสำหรับในฤดูหนาวที่จะมาถึงก็อาจจะ เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปเป็นตัวอย่างนะครับหรือเป็นแบบอย่างในการทำ Power Box ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ พ่อบ้านมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ